สวัสดีค่ะทุกคนพี่หญิงนะคะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัด part ที่ 5 กันนะคะ อันนี้มีโจทย์ทั้งหมด 9 ข้อมาฝากกันมาดูซิว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ หลังๆมาน้องๆฝึกทำข้อสอบกันได้เยอะมากขึ้นนะคะ เรามาดูว่าเราเอาความรู้ที่ผ่านมาทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยมาช่วยในคลิปนี้ได้ยังไงบ้างนะคะ ในข้อสอบชุดนี้นะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะน้องๆสังเกตว่ามันจะเป็นคำที่บอกตำแหน่งต่างๆเนาะ around นะคะแปลว่ารอบๆค่ะ through แปลว่าผ่านตลอดนะคะ แบบว่าทะลุผ่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ except นะแปลว่ายกเว้นค่ะ ส่วน until แปลว่าจนกระทั่งนะคะ เขาบอกว่าเพราะว่ามีการผิดพลาดนะคะในทางเทคนิคนะคะในทาง mechanical ก็เกี่ยวกับการแบบเครื่องกลเครื่องอะไรต่างๆนะคะ ในการผลิตนะคะในกระบวนการผลิตนะคะ Fizzy Bottler เนี่ยเขาเลยจะปิดจุดๆแจ้งทีหลังค่ะ จนกว่าจะมีการแจ้งมาทีหลังนะคะ เขาบอกว่าเพราะว่ามีการแบบ เครื่องพังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บริษัทก็เลยต้องปิดก่อนจนกระทั่งเราจะมาแจ้งทีหลังว่าเราจะเปิดเมื่อไหร่นะคะ ใช้คำว่า until further notice นะคะ อันนี้น้องๆจำคำศัพท์ไปเลยนะ until further notice นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ prepo นะคะขอโทษค่ะ เรื่อง pronoun นะคะคำบอก สรรพนามต่างๆนะคะ เวลาถ้าเจอแบบนี้น้องก็ดูคำข้างหน้าแล้วก็ดูคำข้างหลังค่ะ ข้างหน้าน้องเจอคำว่า among นะคะ among แปลว่าท่ามกลาง ท่ามกลางจะใช้กับกลุ่มคนหลาย ๆ คนอยู่แล้ว ดังนั้นกลุ่มคนหลาย ๆ คนเนี่ยเราจะใช้คำว่า themselves นะคะ เขาบอกว่า interviewee ก็คือคนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยเขาถูกขอไม่ให้พูดคุยกันนะคะ ในช่วงที่รอในที่ที่ต้อนรับนะคะ พื้นที่ที่เขาทำการต้อนรับตรงนั้นก็คือไม่ให้คุยกันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ อันนี้ rather than แปลว่าแทนที่จะนะคะ whether แปลว่าว่าหรือไม่ just as แปลว่าแค่เพียง ส่วน namely แปลว่ากล่าวคือนะคะ เขาบอกว่าจุดๆ reducing staff ค่ะ ลด staff ลง management เนี่ยเขาทำการตัดสินใจที่จะลดโบนัสของการดูแลแทนนะคะดังนั้นข้อนี้ก็ใช้คำว่าแทนที่จะค่ะ rather than แทนที่จะไปลดจำนวน staff เขาก็ไปลดโบนัสแทนนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อนี้นะคะ choice อ้าวมีคำว่า is นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง verb เป็นเรื่องverb to be พวกนี้ก็จะเป็นเรื่อง tense นะคะ ก็จะหาคำบอกเวลา ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เราต้องมาอ่านกันเนาะเขาบอกว่า the Delma Highway Department แผนกนี้นะคะ หรือว่า ไม่ใช่แผนกนะ department อันนี้น่าจะแปลว่าเป็นร้านนะคะ ร้าน department Dealer Highway เนี่ยเขาจุดๆ online list ของ current road closure นะคะ ก็คือเหมือนกับเขามี list บนออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับถนนที่ตอนนี้กำลังถูกปิดอยู่นะคะ นั้นข้อนี้ใช้อะไรดี ข้อนี้มันยังไม่มี verb ตรงนี้เลยนะนั้นน้องๆต้องใส่ verb ตรงนี้ก่อน maintenance จะเป็นคำนามไม่ได้นะคะ อยู่ๆใส่ ing ไม่ได้นะคะ แผนกนี้ถูก maintain ก็ไม่ได้นะคะ แผนกนี้เขา maintain ออนไลน์ค่ะ ถ้าเป็นอันนี้นะคะ จะต้องใช้คำว่า maintains เขาทำเองได้เลยนะคะ เขา maintain online list นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำเชื่อมที่เป็นคู่เนาะ both มักจะมากับคำว่า and ค่ะ none นะคะ มักจะเป็น none of นะคะ neither คู่กับ nor ค่ะ whoever แปลว่าใครก็ตาม ในโจทย์ข้อนี้น้องๆเจอคำว่า nor แล้วก็ถูกทุกคนเลยนะคะ เขาบอกว่า ไม่ทั้ง Miss Chang นะคะ แล้วก็ Mr. 9เนี่ย ที่ได้รับอีเมล outlining ของการเสนอโปรเจกต์นะคะ ก็คือทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้รับทั้งคู่เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ข้อนี้ก็จะเป็นคำที่เป็นคำเชื่อมด้วยแล้วก็บอกเวลาต่างๆเนาะ during แปลว่าในช่วงนะคะ therefore ดังนั้น when แปลว่าเมื่อนะคะ because แปลว่าเพราะว่าค่ะ เขาบอกว่าจุดๆตอนเนี้ยเขา retire แล้วเขาเกษียณแล้ว Mr. Matilla เนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำ hobby ของเขาได้เกี่ยวกับการทำงานไม้นะคะ เพราะว่าค่ะ เพราะตอนนี้เขาได้ retire เขาได้เกษียณไปแล้ว เขาก็เลยทำงานไม้ของเขาได้นะคะ ที่เขาชอบทำกิจกรรมในเวลาว่างเนาะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำที่เอาไว้เชื่อมก็ได้นะ หรือว่าเป็น prepo ก็ได้นะคะ before แปลว่าก่อนค่ะ of แปลว่าของ what แปลว่าสิ่งที่ แล้วก็ so แปลว่าดังนั้นนะคะ เขาบอกว่า employee ทุกๆคน พนักงานทุกคนควรจะ back up ข้อมูลที่สำคัญนะ จุดๆปิดสวิตช์นะคะ Over to the new system นะคะ ก็คือปิดสวิตช์ก่อนที่ new system อันใหม่จะมานะตอนวันที่ 5 August ดังนั้นเขาควรจะ back up ข้อมูลก่อนค่ะ ก่อนที่จะมี new system ใหม่มา new software system ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ pronoun เนาะ he she it อะไรต่างๆนะคะ น้องๆก็ดูค่ะ คำข้างหน้าแล้วก็คำข้างหลัง ข้างหน้าเจอ that ข้างหลังเจอ deliver นะคะ that เป็นคำเชื่อมค่ะ ส่วน deliver เป็น verb ก็ต้องเป็น subject subject ที่ใช้กับ verb อันนี้ได้ deliver ก็คือคำว่า she นะคะ she deliver เอาพี่อิงทำไม she deliver เขาไม่เติม s ล่ะ หรือไม่ก็เป็น ed ก็ได้ที่เป็น verb ช่องที่ 2 เพราะว่าข้อนี้มันมีคำว่า assure assure นะคะ assure that ต้องตามด้วย verb เฉยเสมอนะคะ ก็เลยกลายเป็น she deliver นะคะ มิสจ๋าเนี่ยเขาให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าหล่อนเนี่ยจะส่งสัญญาไปใน that afternoon นะคะ ในบ่ายนั้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ ข้อสุดท้ายของชุดนี้นะคะ อันนี้ across นะคะ แปลว่า แปลว่าฝั่งนะคะ แปลว่าในแต่ละฝั่งแต่ละด้านนะคะ into แปลว่าเข้าไปข้างในค่ะ between ต้องมีคำว่า and เสมอนะคะ between แปลว่าระหว่าง despite แปลว่าแม้ว่าค่ะ เขาบอกว่าพนักงานจุดๆ several departments นะคะแผนกต่างๆนะคะ แผนกที่หลากหลายเนี่ยได้ถูกเขาเรียกว่าได้ถูก encourage นะคะ ได้ถูกส่งเสริมให้ minimize cost ให้ทำให้ต้นทุนต่ำที่สุดนะคะ พนักงานในแต่ละนะคะ ในแต่ละแผนกหลาย ๆ แผนกนั่นเองนะคะ across the department นะคะ โอเค ระหว่างแผนกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้คำนี้ได้ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะที่เอามาฝากกันนะคะ ก็เชื่อว่าน้องเนี่ยจะมีความรู้เกี่ยวกับ part ที่ 5 มากขึ้น แล้วก็แปลโจทย์แล้วตอบคำถามได้เร็วขึ้นนะคะสำเร็จสำเร็จทุก ๆ คนค่ะ